ต้องอย่างนี้นะครับ คัน jig มันต้องแบบนี้ นี่ ตัวนี้เป็นคันยี่ห้อไททันนะครับ weight ก็อยู่ประมาณ PE 2ถึง4นะครับ2ถึง4 SP ก็คือ spin นะ6ฟุต3 2ท่อนนะครับ เป็นแบบต่อโคนแบบนี้ นี่ ท่อนปลายเนี่ยเป็น solid ทั้งคันเลยนะ ก็คือมันจะให้ความเหนียวมากๆนะครับ ไป jig ได้เลย jig ได้เลยเต็มที่นะครับทำไมต้องมีคัน jig หรือคันอะไรเอาคันตีเหยื่อปลอมไป jig ได้ไหมได้หมดแหละไม่ผิดจะทำอะไรก็แล้วแต่เราถ้าเราซื้อไปแล้วอ่ะเอาไปตีเหยื่อปลอมเอาไปตกช่องข้างทางได้ไหมได้หมดเลย ถ้าซื้อไปแล้วเอาไปตกบึกได้ไหมได้หมดเลย พยายามบอกตลอดว่ามันได้ แต่มันไม่ควรแค่นั้นเองนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยราคา 1,100 บาทนะครับ 1,100 บาทเนาะเป็นฟูจิด้วยมีฟูจิด้วยนะนี่เห็นไหมมีฟูจิด้วย ถึงไอ้ตัวนี้ใช่ไหมตัวเซรามิก
ใช่
ตัวเซรามิกเป็นของฟูจิแต่ไกด์เป็นตัวธรรมดานะครับ ก็ประมาณนี้เนาะถ้าอยากได้นะครับ ทักมา สวยมาก ถอดต่อโคนครับ แค่นี้เองเก็บแล้วเหลือแค่นี้ 1,100 จัดไปทุกคน